สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกันเหมือนเคยครับ วันนี้เราจะไปพูดคุยอะไรกันดีครับ ก็ มาลองฟังแนวความคิดเล็กๆของผมแล้วกันครับทำไมผมถึงตัดสินใจมาใช้ชีวิตในช่วง หลัง จากลาออกจากงานที่ต่างจังหวัดแบบนี้ครับ เหตุผลหลักๆสำหรับผมคือผมอยากจะทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากทำในวัยตอนกำลังเรียนหนังสือครับ ในยุคผมไอดอลก็จะมีไม่กี่คนครับหนึ่งในนั้นต้อง มีชื่อสืบนคเสถียรนะครับ เป็นไอดอลของเด็กในวัยเรียนว่าผมวาดฝันว่าผมอยากจะ ทำแบบนั้นอยากจะปลูกต้นไม้อยาก จะ ดำเนินรอยตามแต่ว่าความฝันก็ ไม่ได้เป็นไปตามนั้น อีกท่านหนึ่งที่ผมชอบแนวคิดมาก ก็คือ ดาบวิชัยครับเขา เป็น เรียกอะไรนะ เป็นวิธีคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านแกปลูกต้นตาลริมทาง ตอนนี้ แกจากโลกนี้ไปแล้วทั้งคู่ครับก็ยังฝากผลงานยังฝาก ความเป็นสีเขียวยังฝากโรงงานฟอกอากาศไว้ให้อยู่คู่กับโลกต่อไป ทุกวันนี้ถนนที่ดาบวิชัยแกปลูกต้นตาลไว้ มีคนไปถ่ายรูปไปอะไรมากมายนั่นก็เป็นแนวคิดที่ วันหนึ่งถ้ามีโอกาสผมอยากทำแบบนั้นบ้างจน ประจวบเหมาะ <laughs> ได้ ลาออกจากงานแล้วก็มาอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ มาเริ่มต้นปลูกต้นไม้ ไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทั้งสองท่านที่ ยกชื่อขึ้นมาแต่ว่า ก็พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดก็ <laughs> กำลังจะไปต่อก็ฝนเขาก็ลงเม็ดมาแล้วก็นี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่ผม อยากได้อยากเจอก็เลยมาอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไป เดี๋ยวผมก็จะไม่ให้เห็นหน้านี้แหละเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพวกต้นไม้ในสวนว่ามันมีต้นไม้อะไรบ้างที่ผมปลูกและต้นไม้อะไรบ้างที่เกิดธรรมชาติ ผมจะแนวความหลากหลายมากกว่า ปลูกต้นไม้หลายๆชนิดเพื่อ คือคนเรามันชอบความเป็นสีเขียว <laughs> ผมก็เลยมาปลูกต้นไม้แล้วก็ผลพลอยได้คือเป็นโรงงานผลิตออกซิเจนให้โลกถึงจะเป็นจุดเล็กๆตรงนี้แต่ว่าก็แอบภูมิใจในตัวเองเล็กๆอย่างน้อยก็ทำสภาวะแวดล้อมในบ้านของเราให้มันดีที่สุดก็แล้วกันครับผมนี่คือบรรยากาศทั่วไปของสวนผมนะครับก็ จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยครับจาก2ปีที่แล้วเป็นที่ ล้นๆดินขุดใหม่จากการขุดโคกหนองนาครับผ่านไป2 ปี ก็ได้สวนมะม่วงมาประมาณครึ่งไร่ครับก็ต้นเป็นไอ้นี้เป็นมะม่วงของเจ้าของสวนเดิมที่ผมมาซื้อเขาปลูกทิ้งเอาไว้ครับ อายุน่าจะประมาณ3 ปีขึ้นไปครับเพราะว่า บางต้นเขาก็ใหญ่บางต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ คือทำไมผมถึงบอกว่า มัน ผมถึงชอบสีเขียวเพราะว่า จากที่เราได้ศึกษา จาก บทเรียนในห้องเรียนจะ พบว่าคือส่วนประกอบต่างๆบนโลกนี้ มันจะมี ส่วนประกอบ ที่เรียกส่วนประกอบของอากาศบนโลกนี้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือออกซิเจนครับออกซิเจนมีประมาณ 21% ครับ แล้วก็ไนโตรเจนก็ประมาณ 78 เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟให้ดูใน insert เข้าไปอีกทีครับก็ คือทำไมผมถึงชอบ คือ <laughs> ถึงชอบสีเขียวเพราะว่าทุกวันนี้พื้นที่ป่าไม้ทั่วโลกครับไม่ใช่ว่าในเมืองไทยครับ ก็คือ ตั้งแต่มีคนขึ้นมา <laughs> คนเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีแต่ต้นไม้กลับโดนถูกตัดเอามาใช้และก็การปลูกต่อ ที่น้อยลงกว่าเดิมก็ทำให้การผลิตออกซิเจนที่บริสุทธิ์ให้โลก เริ่มมีปัญหาครับท่านจะเห็นเกิดภาวะ โลกร้อนภาวะ PM 2.5 ภาวะเรือนกระจกพวกอะไรพวกนี้ตามที่เราตามข่าว หลักๆมาจากการที่ ธรรมชาติมันไม่สมดุลกันครับการใช้ทรัพยากรที่ไม่สมดุลกัน ก็ทำให้เกิดภาวะพวกนี้เกิดขึ้นครับเพราะว่าสังเกตได้ตอนที่ผมอยู่ในเมืองกรุง อากาศโดยทั่วๆไปจะร้อนมากครับ <laughs> ท่านจะบ่นร้อนมากทำงาน ไป ขับรถก็มีแต่ควันพวกอะไรเยอะแยะมาเลยมองไม่เห็นพื้นที่สีเขียวเลยครับ ก็คือเหมือนความฝันหรือความ ในวัยเด็กของผมก็อยากจะมาปลูกต้นไม้อยากจะอยู่กับธรรมชาติก็เลยออกมาอยู่ที่ บ้านสวนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเนี่ยเหมือนที่ผมอารัมภบทตอนแรก ว่าอยากจะทำตามความฝันในวัยเด็กในวัยเรียนอยากจะมาปลูกต้นไม้ คือ ผมก็จะปลูกแบบหลายๆประเภทหลายๆชนิด อีกอย่างก็เพื่อการมาอยู่อาศัยในพื้นที่ของเราด้วยครับ ต้นไม้เนี่ยพืชต้นไม้บางชนิดก็โตด้วยธรรมชาติของเขาเองผมไม่ได้ตัดทิ้ง ผมจะปล่อยให้เขาโต โดยตรงเลยครับผมจะไม่ตัดเขา ต้นไม้พวกนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ แล้วก็ข้างล่างพวกอ้อย พวกต้นกล้วย พวก พืชบางชนิดผมก็ปลูก แซมเข้ามาครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดแต่งกำลังรอคิวอยู่ครับ ก็ขึ้นมาครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพืช <laughs> พืชในน้ำต้นบัวของผมก็เหมือนน้ำเขาจะลดลงไปมากครับ ผมพร่องรอน้ำฝน ฝนก็ไม่ตกไม่มาสักทีครับเนี่ย ต้นไม้สวยๆของผมก็มาพูดกันต่อครับ เพราะว่า ก็คือโดยธรรมชาติบนโลกนี้ เขาจะมีความสมดุลซึ่งกันและกัน ก็เมื่อกี้เนี่ยมาพูดถึงชีวิตในเมืองต่อ ชีวิตในเมืองผมเนี่ยก็คือ <laughs> หาต้นไม้ยากมากนอกจากตามสวนสาธารณะตามเกาะกลางถนน ก็ทำให้อากาศร้อน PM 2.5 เยอะ คาร์บอนไดออกไซด์เยอะ สูดเข้าไปทุกวันก็ถามว่ามันมีอากาศออกซิเจนบริสุทธิ์ที่ หายใจได้ไหม ก็มีครับ แต่ว่าขณะที่เราสูดดมหายใจเข้าไป ก็มีสิ่งเจือปนอย่างอื่นเข้าไปในร่างกายเราไปด้วย ทำให้ ร่างกายของเราเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนแปลงได้ รับอากาศออกซิเจนที่ไม่บริสุทธิ์ก็มันมีผล กับร่างกายของเราอย่างมากครับ อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย จากการรับพวกสารพิษพวกนี้เข้าไปเยอะครับ ก็ท่านจะสังเกตตัวท่านเองได้นะเวลาอยู่ในเมืองกรุงทำไม ป่วยแล้วก็หายใจติดขัดได้ง่ายกว่ามาอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็ท่านก็รับสารพิษพวกนั้นเข้าไปนั่นเองครับผม แหล่งที่ผลิต ออกซิเจนให้โลกอย่างดีครับ ก็คือธรรมชาติครับ การ มีสองแหล่งหลักๆครับ ก็คือจาก ต้นไม้ครับ จากป่าไม้ ผลิตออกซิเจนให้โลกได้โดยตรง เป็นออกซิเจนที่บริสุทธิ์ด้วยครับ ไม่มี ที่เรียกอะไร ไม่มีการเข้าโรงงานเพื่อจะผลิต เพื่อจะ คือแปลง อากาศอย่างอื่นมาเป็นออกซิเจน แต่เนี้ย ต้นไม้เขาจัดการให้เองครับ ต้นไม้เขาจะดูด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็เขาจะคายออกซิเจนกับคาร์บอนออกมาครับ ก็เป็นโรงงานโดยธรรมชาติครับ ผมก็ได้แนวคิดตรงนี้ครับ ทำยังไงเราจะมาช่วยโลกนี้ได้ไม่มากก็น้อย <laughs> ก็ เพื่อการอยู่อาศัยของเราด้วย ผมก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้ด้วย ก็เลย ชอบแนวคิดนี้ ก็เลยตัดสินใจเหมือนที่ผมบอก ผมก็อิ่มตัวในการทำงาน อายุ <laughs> ก็เริ่มเยอะแล้ว ก็เลยออกมาหา แหล่งพักพิงในวัยชราก็แล้วกัน <laughs> พูดง่ายๆ ก็เลยมาสร้างสิ่งแวดล้อมที่ เรา ชอบ อยู่ใกล้ๆเราจะได้คือมีชีวิตที่มันสดใสมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ ก็ผมอาจจะพูดประติดประต่อเกี่ยวกับ การ อะไรนะ หลักวิชาการมากเกินไปผมคิดได้อะไรผมก็จะพูดอย่างนั้นไปต่อซึ่งท่านไปหาดูได้ทั่วๆไปครับไอ้องค์ประกอบของโลกเนี้ยที่ว่ามันมีสารอะไรอะไรบ้างอ่ะ ก็ท่านได้ฟังข่าวอะไรมาเยอะแล้วก็ลองมาฟังแบบแนว คือแนวธรรมดาธรรมดาของผมแล้วกันครับผม ขณะที่ผมถ่ายคลิปไปครับเด็กๆของผมก็ <laughs> ขอเข้ากล้องหน่อยครับก็วิ่ง วิ่งวิ่งมาก็ผมก็ถ่ายลงนิดนึงครับ <laughs> เพราะผมถ่ายลงแทบจะทุกคลิปครับผมก็นี่แหละคือความสุขครับ อยู่กับต้นไม้อยู่กับสัตว์เลี้ยง ก็ ความตั้งใจของผมครับผมตั้งใจว่าจะปลูกต้นไม้ให้ได้วันละต้นครับก็คือไม่ได้ว่าปลูกทุกวันครับแต่ว่าบางวันเราปลูกได้เยอะ 30-40 ต้นก็ถือว่า <laughs> เรียกอะไรปลูกล่วงหน้าไปก่อนบางวันที่เราไม่ได้ปลูกเราก็ <laughs> ค่อยไปเติมเอาทีหลังอันนี้คือแนวคิดของผม แนวคิดแบบง่ายๆครับเนี่ย ผมก็ไปศึกษาหลายๆอาจารย์หลายท่านก็ <laughs> ผมชอบใช้คำพูดนี้ครับคำพูดที่มีคนชอบพูดว่า ปลูกต้นไม้เมื่อไหร่จะได้โตได้กินก็ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับผมแต่ก็อาจารย์บางท่านเขาก็สอนดีเขาบอกว่าต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องจริงครับเนี่ย ท่านเห็นข้างหน้าผมนี่ต้นไม้นี่ผมปลูกเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ คือถ้าไม่ลงมือปลูกมันก็ไม่โตครับ <laughs> ฉะนั้นต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ รับรองโตกว่าปลูกปีหน้าครับ <laughs> โตแน่นอนครับถ้าท่านลงมือปลูก รอดบ้างไม่รอดบ้างก็ไม่เป็นไรครับปลูกหลายๆชนิดเดี๋ยว ก็เยอะไปเองครับ ท่านจะสังเกตฮะข้างๆบ้านผมนี่ก็จะเริ่มมีความร่มรื่นแล้ว มีต้นไม้แล้ว <laughs> ผมบรรยากาศมันเปลี่ยนไปมากครับเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ขุดโคกหนองนาเสร็จมีแต่ดินล้นๆเลยครับ ตอนนี้เริ่มมีความชุ่ม ชื้นจาก ต้นไม้ <laughs> ที่เราปลูก ร่มเย็นครับ มองแล้วสบายตาสบายใจครับ พืชหลักของผมประเดิมคือกล้วยครับ เนี่ยก็เริ่มมีต้นไม้เริ่มมาแซม เยอะแล้วครับ ก็คือถ้าใครชอบต้นไม้ที่ คือเหมือนผมจะใช้วิธีปล่อยให้ต้นไม้ คือให้เขาขึ้นมาเอง ตามธรรมชาติ เพราะว่าผมมองว่าต้นไม้พวกนี้ พอต้นไม้เขาใหญ่ขึ้น ต้นไม้ต้นต่อๆไปเราปลูกด้วยไม่ได้ปลูกด้วยก็จะตามมาอย่างเช่นเนี่ยพอต้นไม้เขาใหญ่ สิ่งที่ตามมาเลยคือนกมาอยู่ครับ นกพวกนี้เขาก็จะคาบเอาเมล็ด ไม่ได้คาบครับคือเขากินเมล็ด ต้นไม้ต่างๆ แล้วเขาก็จะมาถ่ายลงใต้ต้นไม้พวกนี้ <laughs> ต้นไม้พวกนี้ก็เจริญเติบโตมาได้ครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ได้จากการมีต้นไม้ใหญ่ มีปลูกต้นไม้ธรรมชาติเนี่ย ต้นไม้ธรรมชาติผมก็ปลูกบ้างครับเนี่ย ต้นประดู่ต้นคูนครับ ต้นคูนเดี๋ยวปีนี้คาดว่าต้นคูนผมจะออกดอก สะพรั่งเต็มต้นแน่นอนครับเพราะว่าปีที่แล้ว เขาออกดอกมาไม่ เมื่อเขาออกดอกปีแรกก็ประเดิมมาแล้วต่อไปก็ คาดว่าจะเต็มต้นครับปีนี้ช่วงประมาณสงกรานต์ครับที่ผมสังเกตดูก็ เป็น ฝากไอเดียฝากแนวคิดครับสำหรับใครชอบแนวสีเขียวเหมือนกันครับ <laughs> ลงมือปลูกเลยครับ ก็ก่อนจะจบวันนี้ครับก็เหมือนเดิมครับต้นไม้ ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับมาช่วยกันปลูกต้นไม้กันครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็ การกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมก็รู้สึก มีความยินดีมากแล้วก็ขอบคุณจากใจครับบ้านสวนอรพันธ์เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ